สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสังคมไทยพูดกันเยอะนะฮะเรื่องความเหลื่อมล้ำสองมาตรฐานและความอยุติธรรม อยุติธรรมที่ว่าเนี่ยอยุติธรรมอย่างไรฮะตอบโจทย์คืนนี้เชิญทนายความเสื้อเหลืองพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยมาคุยกับทนายความเสื้อแดงฮะ แขกรับเชิญท่านแรกคุณสุวัจน์ อภัยภัคฮะทนายความของกลุ่มพันธมิตรท่านที่สองเป็นทนายความจากสำนักราษฎรประสงค์ฮะทนายความคนจนคนเสื้อแดงคุณอานนท์ นำภาสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เริ่มจากคุณสุวัจน์ก่อนฮะเท่าที่ทำคดีมาคิดว่าคนเสื้อเหลืองไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรบ้างฮะ
คือ ต้องตอบอย่างนี้ว่าอะไรเป็นมูลเหตุของความไม่ยุติธรรม
ครับ
ก็คือการบังคับใช้กฎหมาย <coughs> นะ ประเทศเหล่านี้หย่อนยานเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย ตำรวจเป็นต้นทานแห่งกระบวนการยุติธรรม
ครับ
แต่ตำรวจไทยนั้นไม่ใช่ตำรวจของประชาชน หากแต่เป็นตำรวจของนักการเมือง
อืม
ในรุ่นใดมีใครเป็นนายกรัฐมนตรีมีใครเป็นรัฐบาล ก็จะตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติของตัวเอง จะเห็นว่าตำแหน่งอธิบดีกรมตำรวจหรือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะ
ครับ
รัฐบาลไหนขึ้นมาก็ต้องตั้งตัวเอง
ทำไมต้องไปกุมหัวใจตรงนั้นด้วย
เพราะ ตำรวจคือต้นทานแห่งกระบวนการยุติธรรมไง
ครับ
เวลาชาวบ้านมีคดีก็ไปแจ้งความเบื้องต้นกับตำรวจถูกไหมฮะจะไปแก้ข้อกล่าวหาเบื้องต้นก็คือตำรวจ
ครับ
ตำรวจเป็นคนทำคดีทั้งหมดเป็นคนหาเครื่องปรุงทั้งหมดเลย
อืม
นะฮะแล้วส่งไปที่อัยการ
ฮะ
พนักงานอัยการก็เป็นคนแกง
อืม
ผู้พิพากษาก็เป็นคนชิม
ฮะ
นะครับ พอต้นทานเนี่ยผิดพลาด หรือไม่ให้ความเป็นธรรมกับประชาชน
ครับ
เมื่อไม่ให้ความเป็นธรรมกับประชาชนแล้วเนี่ยพอไปถึงอัยการ
อืม
ไปถึงศาลศาลไม่มีทางแก้แล้ว
ฮะ
เพราะเครื่องแกงมันมาอย่างนี้
อืม
อัยการก็ปรุงมาอย่างนี้ การบังคับใช้กฎหมายบ้านเราเนี่ยคุณบุญโยเห็นไหมครับว่า
ครับ
ถ้าคุณขี่รถเบนซ์คุณผ่าไฟแดงตำรวจจะแกล้งหันไม่มองเห็นคุณ
อืม
แต่ถ้าคุณขี่กระบะขี่มอเตอร์ไซค์
ฮะ
ตำรวจจะจับทันที
อืม
หลักการบังคับใช้กฎหมายบ้านเราเนี่ยบ้านเราเนี่ย <coughs> มีกฎหมายที่มากมายมหาศาลเลยนะฮะ แต่การบังคับใช้กฎหมายนี้แย่ที่สุด เรามีตำรวจทุกสี่แยก
อืม
แต่อย่าเกิดเหตุนะฮะ
ฮะ
ไม่มา
อืม
ผมไปต่างประเทศเขาไม่มีตำรวจมาอยู่ตามสี่แยกเลยครับ แต่เกิดเหตุตรงไหนตำรวจมาทันที
อืม
เมื่อตำรวจ ไปสนับสนุนนักการเมือง
ครับ
และนักการเมืองในยุคของเสื้อเหลืองเนี่ยนะฮะตอนนั้นก็เริ่มตั้งแต่คุณทักษิณ
อืม ฮะ
จากคุณทักษิณก็มาต่อคุณสมัคร คุณสมัครก็มาคุณสมชายเป็นนายกรัฐมนตรี ยุคนั้นเนี่ยตำรวจทั้งหมดเนี่ยขึ้นกับคุณทักษิณ
อืม
คุณสมชายคุณสมัครคุณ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 สมัครนะสามคน
เอาคุณสมชายครับ
นะคุณสมชาย เมื่อรัฐบาลสั่ง
อืม
ไปที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ฮะ
ผู้บัญชาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ถูกบีบให้ดำเนินคดี ต้องการให้เร็ว
อืม
เอาให้หมด
อืม
นะฮะ จะเห็นได้ว่าคดีที่ผู้ ที่ตั้งว่าเราเป็นผู้ก่อการร้ายสากล นะครับกรณีที่พันธมิตรไปที่ดอนเมืองและสุวรรณภูมิ
ครับ
ตอนแรกก็ตั้งตำรวจชุดหนึ่งขึ้นมา จะมีผู้ต้องหาแค่สิบกว่าคน
ครับ
ต่อมาก็มาพลตำรวจโทวุฒิโพเวศ
อืม
มาคุมสำนวน
ฮะ
มีผู้ต้องหาสามสิบกว่าคน พลตำรวจโทวุฒิโพเวศขึ้นเวทีไปประกาศบอกว่าเนี่ยวันนั้นที่ผมพาพวกพันธมิตรเข้าไปมอบตัว ท่านก็ขึ้นมาพูดบนเวทีว่าไม่เห็นมีผู้ก่อการร้ายเลยมีแต่ผู้ก่อการดี
อืม ฮะ
ถูกเปลี่ยนตัวทันทีเลยนะฮะ
อืม
เอาพลตำรวจโทสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง
ครับ
ซึ่งอยู่ใต้อานัตของรัฐบาลในตอนนั้นเข้ามาทำคดี จากสามสิบหกผู้ต้องหากลายเป็นหนึ่งร้อยสิบสี่
อืม
คุณผู้ชมคิดดูนะครับว่าบนเวทีพันธมิตรเนี่ยมีแกนนำ มีนักวิชาการ มีพิธีกรเหมือนคุณเนี่ยนะฮะไปออกรายการ
ครับ อืม
มีนักดนตรี มีนักแสดง มีคนถือ ฝาหม้อไปตีเต้นอยู่หน้าเวทีนะพวกนี้ถูกดำเนินคดีทั้งหมดนะ
ฮะ อืม
เขาไม่ได้แยกเลยว่านี่นักดนตรีนะเขาร้องเพลงนะฮะ
ครับ อืม
เพลงมันเป็นศิลปะ ที่จะบ่งชี้ว่าณเวลานั้นบ้านเมืองเกิดอะไรขึ้น
ครับ
มันสะท้อนประวัติศาสตร์นะฮะเวลาเราฟังเพลงอาลีดังนะฮะก็เห็นว่าตอนนั้นทหารไทยส่งไปช่วยรบในเกาหลีก็มีเพลงโออาลีดังอะไรพวกนี้ขึ้นมา
ครับ
มันเป็นการชี้ประวัติศาสตร์เขาไม่ควรถูกดำเนินคดีเป็นผู้ก่อการร้าย
อืมแต่โดนหมด
พิธีกรอย่างคุณเนี่ย
โดนด้วย
โดนด้วย
ฮะ
โดนเป็นแถวหมดนักร้องนักดนตรีนักแสดง
อืม
น้องจอยขึ้นไปร้องเพลงเฉยๆ
กลายเป็นผู้ก่อการร้าย
เป็นผู้ก่อการร้าย
ฮะ
คุณตัวขึ้นไปร้องเพลงกลายเป็นผู้ก่อการร้าย
เป็นผู้ก่อการร้าย ครับ
ชี้ให้เห็นว่าตั้งแต่คุณเริ่มคิดก็ผิดแล้ว
อืม
เมื่อพันธมิตรเนี่ย ไปที่ทำเนียบ
ครับ
แล้วก็ต่อมาเนี่ยนะรัฐบาลจะแถลงนโยบายรัฐบาลคุณสมชายตอนนั้น
อืม
วันที่เจ็ดตุลา
ครับ
พันธมิตรก็ไปอยู่หน้ารัฐสภา อยู่บนถนนนะฮะไม่ได้ขึ้นไปบนฟุตบาทเลยนะฮะ
อืม อืม
ไม่ได้แตะรั้วรัฐสภาเลยนะฮะ
อืม
วันที่เจ็ดตุลาตำรวจมาก็ยิงยิงตุ้ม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 ตายไปจำนวนมาก รัฐบาลโดยตำรวจตั้งข้อหาเก้าแกนนำเป็นกบฏนะ
อืม
ตั้งข้อหาเป็นกบฏ ถ้าคุณจะตั้งว่าบุกรุกทำให้เสียทรัพย์ก็เป็นสิ่งที่เราคิดได้
ครับ
นะ แต่ตั้งเราเป็นกบฏ เรามีอาวุธอะไรเราเข้าองค์ประกอบการเป็นกบฏไหม
อืม
มันไม่เข้าองค์ประกอบตามประมวลกฎหมายอาญา
ครับ
เราก็ต้องสู้ พอตั้งกบฏเสร็จปั๊บก็ออกหมายจับ
อืม
เราก็ไปขอศาลเพิกถอนหมายจับศาลชั้นต้นก็ไม่ถอนให้
ฮะ
นะผมก็อุทธรณ์คำสั่งศาลชั้นต้นก็ไม่รับอุทธรณ์
อืม อืม
ผมก็อุทธรณ์คำสั่งที่ไม่รับอุทธรณ์
อืม
ขึ้นไปศาลอุทธรณ์
ฮะ
ศาลอุทธรณ์ตัดสินมาบอกว่า ตำรวจตั้งข้อหาเลื่อนลอย
อืม
ปราศจากเหตุผลจะสนับสนุนยกข้อหากบฏไป
ครับ
เนี่ยคุณปิญโยเห็นไหม
อืม
ตำรวจถ้าหมายมั่นปั้นมือจะเอาใครแล้วเนี่ยนะตำรวจไทยเนี่ย
รอดยากใช่ไหมฮะ
ใต้ดวงอาทิตย์ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้
อืม
แปลว่าเขาทำได้ทุกเรื่อง
ครับ
ดังนั้นเมื่อตำรวจเป็นต้นทานแห่งกระบวนการยุติธรรมไม่ให้ความยุติธรรมกับประชาชนแล้ว
ครับ
ประชาชนจะหาความยุติธรรมได้ที่ไหน
อืม
ตำรวจจะผลักเหรอคุณไปสู้กับชั้นศาลดิ
อืม
คุณคิดไหมในชั้นสอบสวนเขาต้องประกันตัวเดือดร้อนไหมต้องหาทนาย
ครับ อืม
ชั้นอัยการเขาก็ต้องประกันตัวต้องมีทนายไปชั้นศาลเขาต้องประกันตัว
ฮะ อืม
ประกันตัวสามที
อืม
นี่คือความเดือดร้อน
ฮะ
ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นในสังคมคือการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เสมอภาคกัน
อืม
และ ปัญหาสำคัญคือตำรวจไม่ใช่ตำรวจของประชาชนหากเป็นตำรวจของนักการเมืองเพราะนั้นยุคใดรัฐบาลใดก็จะกดดันที่ตำรวจ
ครับ
และถ้ามีพวกตัวเองติดร่างแหเข้ามาอย่างคดีผู้ก่อการร้ายสากลเนี่ย
ครับ
รัฐบาลก็มาบอกว่าไอ้คนนี้ไม่ต้องฟ้องนะอ่าคนนี้ฟ้อง
อืม รัฐบาลสั่งได้เหรอฮะ
สั่ง สั่งได้ครับ
ครับ
ผมทราบเลยนะฮะว่ามีการเรียกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปเอาคนนี้ออกเอาคนนี้เข้าเอาคนนี้ ซึ่งเราเราเราทราบ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนเนี่ยความยุติธรรมประชาชนต้องไขว่คว้าหามาเองนะฮะ
อืม
มันจะไม่ลอยลงมาจากสวรรค์หรอก
อืม
เมืองเราเนี่ย คนไทยไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยมากที่สุดเลยครับ
ครับเดี๋ยวรายละเอียดมาคุยกันต่อคุณสุวัจน์ไปที่คุณอานนท์นะคุณอานนท์ทำคดีเสื้อแดงมาหลายคดีจำนวนมากอะไรที่คิดว่าคนเสื้อแดงไม่ได้รับความยุติธรรมฮะ
ต้องเริ่มอย่างนี้ครับว่าคนเสื้อแดงเนี่ยถูกมองว่าเป็นพลเมืองชั้นสอง
ครับ
มาตั้งแต่ก่อนที่มีการรัฐประหาร
ฮะ
เสียงของเขาเนี่ยเสียงที่ไปหย่อนมาฮะคนละเสียงคนคนคนละบาทที่ไปหย่อนเนี่ยมองว่าเสียงของเขามันจะไม่มีความหมาย
อืม
ครับจนชนชั้นนำเนี่ยได้ก่อรัฐประหารขึ้นในปีสี่เก้า
ครับ
นะฮะแล้วก็มีเริ่มมีการก่อตัวของคนเสื้อแดงขึ้นมานะฮะพอเริ่มมีการก่อตัวคนเสื้อแดงเข้ามาเนี่ยก็เริ่มมีการ
อืม
สร้าง คดีคดีก็เริ่มเกิดขึ้น
ฮะ
คดีของพี่น้องพันธมิตรนะฮะทุกคดีตอนนี้ไม่มีพันธมิตรแม้แต่คนเดียวที่ติดคุก
อืม
ปัจจุบันนี้นะฮะจนถึงวันนี้ฮะมีพี่น้องเสื้อแดงที่ติดคุกอยู่ทั้งหมดสิบสี่เรือนจำทั่วประเทศนะฮะหนึ่งร้อยสามสิบสามคนเมื่อเช้าติดมาอีกสองเป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้าคนฮะ
ครับ อืม ครับ ฮะ
หนึ่งร้อยสามสิบห้าคนนี้ไม่ได้รับสิทธิ์ในการประกันตัวซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญนะฮะ
อืม
สิ่งที่พี่น้องเสื้อแดงไปตะโกนปาปาอยู่หน้าเวทีเสื้อแดงฮะที่เขาพูดฮะสองมาตรฐานเนี่ยเป็นเรื่องจริง
ฮะ อืม
คือคนเสื้อแดงถูกมองว่าเป็นพลเมืองชั้นสอง เมื่อครั้งที่ทหารขอเล่าเหตุการณ์เมื่อครั้งที่ทหารเข้าไปสลายการชุมนุมที่ราชประสงค์นะฮะ
ครับ
ทหารเนี่ยใช้วิธีการจับกุมแล้วก็มีการมัดมือมัดเท้า
อืม
คำพูดคำพูดที่ทหารนะฮะเรียกคนที่โดนจับที่เป็นเสื้อแดงอ่ะเขาเรียกว่าพวกเชื้อโรค
อืม
มันหมายความว่าไงฮะหมายความว่าความคิดของทหารหรือว่าชนชั้นนำเนี่ยมองเสื้อแดงเนี่ยเป็น คุณค่าของคนมันต่ำกว่าคนปกติฮะ
อืม
มองถึงขนาดเป็นเชื้อโรคฮะฉะนั้นที่ไม่แปลกไม่แปลกที่ทหารทำไมถึงมีการฆ่าคนกลางเมืองหลวงได้
ครับ อืม
ไม่แปลกไม่แปลกนะฮะอันนี้อันนี้อีกเรื่องนึงเรื่องที่สองก็คือ ความอยุติธรรมของเสื้อแดงเนี่ยในระบบกระบวนการยุติธรรมเนี่ยก็มีปัญหา
ครับ
โดนจับโดนคนปัจจุบันนี้ฮะมีเสื้อแดงที่ถูกออกหมายจับทั่วประเทศเป็นพันนะฮะ
อืม
ติดคุกอยู่หนึ่งร้อยสามสิบห้าคนเนี่ยที่เหลือยังหนีทันนะฮะ
ครับ
แล้วคนเหล่านี้ไม่สามารถเข้ามามอบตัวได้เพราะมอบตัวแล้วไม่ไม่ไม่รับสิทธิในการประกันตัวฮะ
อืม
สิทธิในการประกันตัวมีเท่าที่ เท่าที่มีการประกันตอนนี้มีคดีแกนนำสิบแปดคนที่ได้รับการประกันตัวแล้วก็มีการถอนประกันเมื่อเช้าเนี่ยฮะ
ครับ
นอกนั้นไม่ไม่ได้รับการประกันตัวฮะแม้แต่คดีที่คนที่ไปร่วมชุมนุมเฉยๆนะฮะชุมนุมกันเกินห้าคนเนี่ยติดคุกปีหนึ่งนะฮะ
อืม อืม
ปีหนึ่งแล้วไม่ได้รับการประกันตัวฮะจะครบหนึ่งปีในวันที่สิบหกเนี่ยมีพี่น้องเสื้อแดงจะออกมาจำนวนหลายสิบคนนะฮะ
ทำไมคดีของคนเสื้อแดงแล้วพี่น้องคนเสื้อแดงอย่างที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยติดคุกแล้วไม่ได้รับการประกันตัวฮะอธิบายได้ไหมฮะ
ครับ ครับ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเงินประกันนะคือ
ครับ
ชาวบ้านเนี่ยไม่มีเงินประกันแต่ทางเสื้อแดงเนี่ยคนที่มีอาจจะกินเนี่ยใช้วิธีลงขันไปประกันเหมือนกันนะฮะเงินจากนปชที่รับบริจาคมาเข้าประกันเหมือนกันแต่ไม่รับการไม่รับการประกันตัวเพราะเพราะกระบวนการยุติธรรมเนี่ยศาลมองว่าเสื้อแดงเนี่ยมีพฤติการก่อความรุนแรงจรวดทั้งทั้งที่คดี
อืม
เทียบกันฮะอย่างพันธมิตรเนี่ยมีคดีก่อการร้ายเหมือนกัน
ครับ
เสื้อแดงก่อการร้ายเหมือนกันเนี่ยแต่เสื้อแดงไม่รับการประกันตัว
อืม อืม
พันธมิตรมีคดีหมิ่นเสื้อแดงมีคดีหมิ่นเหมือนกันแต่เสื้อแดงไม่รับการประกันตัว
อืม ครับ
คดีที่เพิ่งตัดสินไปเป็นเมื่อสองสามวันที่แล้วคดีรถเมล์ยึดรถเมล์นะฮะ
ครับ
โทษสองปีรับการประกันตัวแต่คดีเสื้อแดงเนี่ยโทษหกเดือนสิบห้าวันก็มีปีนึงก็มีไม่รับการประกันตัว
อืม อืม
นะฮะ ที่ที่แสดงไปอ้าปากปาปาได้ไปทีว่าสองมาตรฐานเป็นเรื่องจริงในประเทศไทยเป็นเรื่องจริง
ครับ คุณอานนท์ติดตามทำคดีคนเสื้อแดงมาหลายคดีที่มุกดาหารก็ไปคดีเผาศาลากลางจังหวัด
ครับ ครับผม
อะไรคือความสะเทือนใจอะไรคือกรณีศึกษาที่เห็นชัดๆว่ามันอยุติธรรมฮะ
การจับคนที่ไม่ผิดไปขัง
ครับ
เจ้าเจ้าเจ้าที่ตำรวจนะฮะในการจับคดีเผาศาลากลางเนี่ยเขาใช้วิธีการถ่ายถ่ายภาพแบบวิดีโอฮะใส่กระดาษนะฮะ
ฮะ
แล้วคนที่ติดภาพไปเขาจะออกหมายจับทั้งหมด
อืม
นะฮะพอออกหมายจับทั้งหมดเนี่ยไอ้คนที่มันเผาจริงเนี่ยมันมันจะอยู่ให้จับเหรอครับเขาก็หนีทีนี้คนที่ยังอยู่นะฮะเขามาชุมนุมในศาลากลางปุ๊บพอกลับไปอยู่กับลูกกับเมีย
ครับ ฮะ
ตำรวจตามไปจับถึงบ้าน
อืม
อ่ะจับก็จับเป็นหัวหน้าครอบครัวเข้ามาเข้ามาขังนะฮะแล้วครอบครัวที่เหลือล่มสลายหมดนะฮะที่น่าสะเทือนใจมีเคสหนึ่งที่จังหวัดอุบลอุบลราชธานีนะฮะ เป็นคดีเผาศาลากลางเหมือนกันคนนั้นเนี่ยชื่อธนูสินธนูทองคนนั้นจับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะพนักงานสอบสวนยอมรับด้วยว่าเป็นการจับผิดตัว
อืม ฮะ
จนถึงวันนี้นะฮะพนักงานสอบสวนเข้าไปยอมรับกับคอปว่าเคสเนี้ยเป็นการจับผิดตัวแต่ก็ไม่สามารถประกันได้
อืม ครับ
เข้าไปเบิกความในศาลว่าคนนี้จับผิดตัวบอกศาลว่าจับผิดตัวแต่ศาลก็ยังไม่ให้ประกัน
เหตุ
จนถึงวันนี้นะฮะ
เหตุผลคืออะไรที่ไม่ให้ประกันตัวฮะ
กลัวหลบหนีฮะทั้งๆที่ตำรวจรับนะฮะว่าคนนี้จับผิดตัว
ครับ
ครับเนี่ยเนี่ยจะไม่ให้เรียกว่าสองมาตรฐานแล้วจะให้เรียกว่ายังไงฮะ
อืม
ครับ
คุณสุวัจน์ฮะนี่อธิบายยังไงฮะเนี่ยทนายเหมือนกันกฎหมายฉบับเดียวกัน
คือคืออย่างนี้ ผมต้อง
ชุมนุมเหมือนกัน
หากผมจะอธิบายอย่างนี้ว่า
ฮะครับ
พันธมิตรเนี่ยนะครับ เขาชุมนุมเนี่ยจะชุดชุมนุมโดยสงบ
อืม ฮะ
ปราศจากอาวุธ
อืม
และสิ่งที่เรียกร้องเนี่ยจะเป็นประโยชน์ของประชาชน
ครับ
พันธมิตรไม่เคยเรียกร้องว่าให้คุณทักษิณกลับมาประเทศ
อืม
นะฮะ แต่วัตถุประสงค์ของกลุ่มเสื้อแดงเนี่ยประธานโทษนะฮะเขาก็วัตถุประสงค์หลักก็คือเรียกร้องให้คุณทักษิณกลับมาเพื่อประเทศ
ครับ
คือทำเพื่อคนคนใดคนหนึ่งนะครับ
อืม
นี่ผมก็ดูว่าตรงนี้ว่า ผมไม่รู้ว่าเสื้อแดงเนี่ยทำอย่างไร
ครับ
แต่ผมทำกับเสื้อเหลืองคืออย่างนี้ ถ้ามีหมายเรียก
อืม
ไป
ฮะ
ไปรายงานตัวเลยนะฮะไม่มีหลบหนีอย่างเด็ดขาด
อืม
บางครั้งเนี่ยเดินออกไปรู้ว่าต้องถูกจับพลตรีจำลองเดินออกไปใช้สิทธิ์
ครับ
ถูกจับข้อหากบฏไปขังคุก
อืม
พลตรีจำลองบอกผมไม่ประกัน
อืม
คุณอาจารย์ชัยวัฒน์สินธุวงศ์ถูกจับเราไม่ประกัน
ฮะ
เราไม่ประกันนะฮะ
ไม่ประกันเพราะว่าอะไรฮะ
ไม่ประกันเพราะเรารับไม่ได้กับข้อหานี้
อืม
เราใช้สิทธิอุทธรณ์เอา
ฮะ
เราไม่ประกัน
อืม
จนศาลอุทธรณ์บอกตั้งข้อหาเลื่อนลอยต้องปล่อยเราออกมาเองนะฮะ
ครับ อืม
เราไม่เคยดิ้นรนจะขอประกันแต่เมื่อมีหมายเรียกไป พอเราได้รับหมายเรียกแล้วเราไปเนี่ยคดีที่โทษจำคุกไม่เกินสามปีเนี่ยตำรวจจะขังเราไม่ได้นะฮะโดยไม่ต้องมีประกันเลยนะฮะ
อืม ฮะ
ไปถึงปั๊บรายงานตัวต้องปล่อย
อืม
เราเล่นวิธีนี้ตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยในกลุ่มเสื้อเหลืองไม่มีใครหลบหนีเลย
ครับ
ออกหมายเรียกว่าไปไปแล้วทำงานตำรวจก็ต้องปล่อย
ฮะ
พอไปถึงอัยการก็ต้องปล่อยตัวโดยไม่ต้องมีประกัน
อืม
ใช้คำว่าปฏิญาณตัวเอง
ครับ
พอไปถึงชั้นศาลหากจะเรียกประกันก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง อย่างคดีเสื้อแดงเนี่ยนะฮะที่ บุก เอ็น บี ที หรือล่าสุดเนี่ยนะฮะ ก็คือกาดพันธมิตรเนี่ย
ครับ เอ็ม บีที
ไปยึด
นี่เสื้อเหลือง
เสื้อเหลืองประทานโทษนะเสื้อเหลืองไป
ครับ
เอ็น บี ที แล้วก็ไปที่ไปยึดรถเมล์มา
ครับ อืม
พอได้รับหมายเรียกก็ไปรายงานตัว
ฮะ
ผมไม่ให้หนีแม้แต่คนเดียวนะไปคุณไปผมไปกับคุณ
ครับ
ผมให้คุณนิติธรไป
อืม
ไปรายงานตัว
ครับ
เขาก็ปล่อยตัวชั่วคราวมาโดยไม่ต้องมีประกัน
อืม
นะฮะ ศาลก็มองดูว่าเฮ้ยนี่มันมาตั้งแต่ต้นแล้ว
ครับ
ไม่ได้หนีเลย
อืม
ในชั้นสอบสวนเรียกมาก็มาเพราะรายงานการสอบสวนจะบอกว่าเมื่อออกหมายเรียกแล้วผู้ต้องหามารายงานตัวตามวันเวลาที่กำหนด
อืม
แล้วก็ปล่อยตัวชั่วคราวไปโดยไม่ต้องมีหลักประกัน
ครับ
แล้วพอมาอัยการเราก็ไปตามกำหนด
อืม
พอไปศาลก็ไปตามกำหนด นะฮะแล้วสู้คดีเมื่อศาลจำคุกโทษจำคุกไม่เกินสองปีเราก็ยื่นคำร้องต่อศาลชั้นต้นขอประกัน
อืม
ด้วยเหตุที่ไม่ได้หลบหนีไม่มีพฤติกรรมจะหลบหนีศาลก็มักจะให้ประกันอันนี้คือเป็นคัมภีร์ที่ผมยึดไว้เลย
ครับ อ่ะเดี๋ยวลองถามคุณอานนท์ว่าคัมภีร์แบบนี้ใช้กับคนเสื้อแดงได้ไหม
ครับ ใช้ไม่ได้ครับเพราะว่า
เพราะว่าอะไรฮะ
ของเสื้อแดงเนี่ย หลายกรณีไม่มีการออกหมายเรียกนะฮะเคสอาจารย์สุรชัยนะฮะ
อืม ครับ
บุกจับเลยฮะออกหมายจับแล้วก็จับเลย นะครับแล้วก็ที่เมื่อกี้ที่พี่บอกว่า
อืม
เสื้อแดงเนี่ยจุดประสงค์หลักการชุมนุมที่บอกว่าเรียกร้องให้คุณทักษิณกลับมานี่ไม่ใช่
ครับ
เอ่อเรียกในปีห้าสามนะฮะธงเสื้อแดงคืออะไรฮะคือยุบสภาอันนี้ชัดเจนนะฮะ
ฮะ อืม
เขาต้องการเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งใหม่เพราะเขาเชื่อว่ารัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์มาด้วยความไม่ชอบธรรมมาโดยกระบวนการรัฐประหารกระบวนการทหารอันนี้ก็ว่าไปแต่ว่าธงเขาคือเรื่องยุบสภา
ครับ ครับ ฮะ
ธงปีห้าสองไล่กลับไปคือเรื่องอะไรครับคือเรื่องอำมาตย์เรื่องที่พลเอกเปรมมีมีที่มีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม ครับ
คือธงเขาเนี่ยเป็นถามว่าเป็นเรื่องของของสาธารณะหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าใช่
ครับ
นะฮะทีนี้เรื่องการ รูปแบบคดี
อืม
คดีคือที่ผมเปรียบเทียบให้ฟังระหว่างคดีพันธมิตรกับคดีของเสื้อแดงเนี่ยผมไม่ได้หมายความว่าให้พี่พี่น้องพันธมิตรต้องมาติดคุกด้วยนะแต่ผมเรียกร้องให้พี่น้องเสื้อแดงเนี่ยได้รับสิทธิ์สิทธิ์อันชอบธรรมเหมือนพี่น้องพันธมิตร
ครับ อืม
พี่น้องพันธมิตรไปยึดสนามบินนะฮะในในความเห็นส่วนตัวผมผมผมเชื่อว่าคดีอย่างเงี้ยมันไม่ใช่คดีก่อการร้ายแต่ว่าคดีของแกนนำซึ่งไป
อืม
พูดบนเวทีเนี่ยพูดชุมนุมโดยสงบเหมือนกันเนี่ย ถูกตั้งหาก่อการร้ายก่อการร้ายกับก่อการร้ายเหมือนกันเนี่ยแต่พี่น้องเสื้อแดงไม่ได้รับการประกันตัว
อืม
ที่มาเรียกร้องวันนี้นะที่ผมคุยวันนี้นะฮะผมเรียกร้องให้ใช้มาตรฐานเดียวกัน
ครับ
ฮะไม่ไม่ได้หมายความว่าพี่น้องพันธมิตรต้องมาติดคุกด้วยนะฮะ
อืม
ครับ
มีกรณีตัวอย่างคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพคุณดาตอร์ปิโดติดคุกแล้วคนเสื้อแดงก็บอกว่าเอ๊ะคุณสนธิเอาไปปราศัยซ้ำทำไมไม่ติดคุกคุณสุวัจน์คดีแบบนี้อธิบายยังไงฮะ
ต้องอธิบายอย่างนี้ว่าคุณดาตอร์ปิโดเจตนาจะหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ
ครับ อืม
คุณสนธิพูดนั้นเพื่อให้จี้ให้ตำรวจและทหารบอกว่าเนี่ยมีคุณดาตอร์ปิโดพูดอยู่ท้องสนามหลวง
ครับ
มีซีดีอยู่อย่างนี้พูดอย่างนี้ ทำไมจึงไม่ดำเนินคดี
ครับ
เจตนาเนี่ยไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับแม้ว่าจะพูดก็พูดเพื่อจี้
ครับ
พอคุณสนธิพูดคืนนั้นรุ่งเช้า ผู้บัญชาการทหารบกจึงได้คนไปแจ้งความ
อืม
และในที่สุดคุณดาตอร์ปิโดก็ติดคุกแต่คุณสนธิเนี่ยพูดโดยเจตนาดีชี้บอกนี่นะมีคนพูดอย่างนี้นะมีคนกระทำความผิดบอกให้ตำรวจไปทำงาน
ครับ
กลับถูกตั้งข้อหาบัดนี้คุณสนธิเป็นผู้ต้องหาอยู่ที่ศาลอาญา
อืม
ว่ามีความผิดฐานหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเหมือนกัน
ทั้งที่ไม่ได้มีเจตนาเลย
เจตนามันผิดกัน
ชี้ให้จับคน
ชี้ให้จับให้ดำเนินคดีแล้วก็เอาหลักฐานให้ตำรวจ
ครับ ครับ อืม
ว่าเนี่ยนะเรามีซีดีอย่างนี้นะ
ครับ
ซึ่งบัดนี้คุณดาตอร์ปิโดก็ติดคุกไปแล้ว
ทีนี้ถามคุณอานนท์บ้างคดีแบบนี้ฮะคนเสื้อแดงทนายความเสื้อแดงมองยังไงในมุมกฎหมาย
เวลาคิดต้องเทียบเป็นคดีกับคดีฮะ
ครับ
ในในข้อหาเดียวกันเนี่ยเสื้อแดงติดเสื้อเหลืองไม่ติด
อืม อืม
นะดูข้อหาเดียวกันนะฮะ
ครับ
อย่างคุณดาตอร์ปิโดจนถึงวันนี้ศาลก็ยังพิพากษายังไม่ถึงที่สุดนะว่ามีความผิดนะฮะ
ฮะ
ศาลอุทธรณ์อาจจะกลับก็ได้ไอ้ที่ติดคุกมา
อืม
สามสี่ ปีคือติดฟรีนะฮะส่วนคุณสนธิเนี่ยยังไม่เคยเดินเข้าไปในเรือนจำด้วยซ้ำฮะประตูเรือนจำมันยังไม่เคยเดินเข้าไปด้วยซ้ำนะฮะแล้วแล้วเราจะให้เทียบกันได้ยังไงฮะคุณดาต่อสู้มาตลอดว่าสิ่งที่เขาพูดไปเนี่ยไม่ได้เป็นความผิดไม่ได้หมิ่นพระบรมราชานุภาพนะฮะแต่ว่าเขาถูกพิพากษาไปแล้วจนถึงวันนี้นะฮะศาลอุทธรณ์พิพากษายกนะฮะ
ฮะ อืม ครับ อืม
ยกบอกว่าศาลชั้นต้นเนี่ยกระบวนพิจารณาไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วก็ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความนะฮะ กันติดแล้วก็ไม่รับสิทธิ์ในการประกันตัว
ครับ
ครับ
นี่ข้อเรียกร้องคืออะไรคือไม่ได้ต้องการให้คุณสนธิไปติดใช่ไหมแต่ต้องการให้คุณดาตอร์ปิโดได้รับการประกันตัวใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ถูกต้องฮะถูกต้องฮะ
ครับ
คดีของอาจารย์สุรชัยของพี่สมยศเหล่านี้เหมือนกันฮะไม่ได้เรียกร้องให้คดีเดียวกันมาติดแต่เรียกร้องให้เสื้อแดงที่โดนคดีเหมือนเหมือนกันนะฮะ เหมือนเหมือนกันเนี่ยให้ได้รับสิทธิ์เหมือนเหมือนกันให้พลเมืองชั้นสองนะฮะ
ครับ
พวกรากหญ้าได้มีสิทธิ์เหมือนกับพลเมืองชั้นหนึ่ง
ฮะ
แค่นั้นฮะ
วันนี้คุณจตุพรพรหมพันธ์ฮะถูกถอนประกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วคดีใกล้เคียงกันไหมฮะก่อการร้ายเหมือนกันหรือเปล่าฮะมาตรฐานตรงนี้อยู่ตรงไหนฮะมองอย่างไรในมุมกฎหมายฮะ
ครับ ที่อย่างที่ผมเรียนข้างต้นนะฮะคือคนเสื้อแดงเนี่ยเวลาเวลาถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดออกไปนะฮะ
ครับ
จะถูกมองว่าผิดก่อน
อืม
ไม่รู้ผิดไม่ผิดนะฮะอย่างที่คุณจตุพรไปปราศัยเนี่ยข้อเท็จจริงยังไม่ยุติว่าสิ่งที่เขาไปปราศัยเป็นการปลูกปั่นหรือเปล่าเป็นการหมิ่นพระบรมราชาหรือเปล่าแต่ว่าพอเขาไปทำแล้วมีข้อเท็จจริงอย่างเงี้ยแล้วพิพากษาล่วงหน้าว่าเขาเป็นเป็นเป็นผู้กระทำความผิดนะเหมือนคดีเผาศาลากลางเหมือนกันทุกคนบอกว่าเผาบ้านเผาเมือง
ครับ ครับ
ถามว่าไอ้คนที่ถูกถูกจับไปจริงๆนะฮะเขาเป็นคนเผาจริงหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะพอพอเขาถูกพิพากษาไปล่วงหน้าอย่างเงี้ยฮะสิทธิในกระบวนการยุติธรรมเขาจึงถูกลดทอนลงฮะ
อืม อืม ครับคุณสุวัจน์มาตรฐานตรงนี้เอายังไงฮะสังคมมันถึงจะนิ่งขึ้นฮะ
ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยต้องดูอย่างนี้นะครับว่าคุณจตุพรเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถูกเป็นผู้ก่อการร้ายนะฮะ
ครับ
ที่เหตุเผาราชประสงค์เลยนะฮะ แล้วเสร็จแล้วตอนนั้นเนี่ยใช้เอกสิทธิ์แล้วแกนนำคนอื่นก็ได้รับการประกันตัว
อืม ครับ
นะครับ เมื่อประกันตัวไปแล้วศาลวางข้อกำหนดนะฮะ
อืม
นี่มันไม่ใช่เริ่มตั้งแต่แรกนะต้อง
ฮะ
<coughs> เล่าให้สิ้นสุดกระบวนความว่าเมื่อประกันไปแล้วศาลวางวางข้อกำหนดว่าเมื่อคุณประกันตัวไปแล้วอย่าไปขึ้นเวที
ครับ
อย่าไปยุยงส่งเสริมให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองอย่าไปทำพฤติกรรมอย่างอื่นอีก
ซึ่งคุณจตุพรทำอย่างนั้นเหรอ
อาจอาจจะถอนประกันได้
ครับ ครับ
ของคุณจตุพรเนี่ยไม่ใช่จากเบื้องต้นคุณของคุณจตุพรมาขั้นตรงนี้ละ
ครับ
เหมือนเนี่ยได้ประกันตัวไปแล้ว
อืม
แล้วไปขึ้นเวทีแล้วไปพูดจากนั้นก็เป็นเหตุให้ทางอัยการเนี่ยเขาขอถอน นะครับหรือขอให้วางข้อกำหนดเพิ่ม
ครับ อืม
แต่ศาลก็ตัดสินเลยว่าสิ่งที่คุณจตุพรพูดเนี่ยมันมีลักษณะร้ายแรง
ฮะ
นะฮะซึ่งก็ถอนประกันไป แต่โดยหลักแล้วเนี่ยคุณพิญโยครับ
ครับ
คุณอานนท์ก็คงรู้เป็นเราเป็นทนายด้วยกันเนี่ยเราเป็นทนายเนี่ยเราจะไม่สบายใจหรอก
อืม
เราจะเห็นว่าพวกแกนนำเสื้อแดงติดคุกแล้วผมจะสบายใจไม่ใช่นะฮะ
เพราะว่าอะไรฮะ
เพราะรัฐธรรมนูญมันเขียนไว้
อืม
ว่าให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าทุกคนเป็นผู้บริสุทธิ์
ครับ
ห้ามปฏิบัติต่อเขาเยี่ยงผู้กระทำความผิด
อืม
จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาถึงที่สุด
ครับ
สิทธิการประกันตัวต้องได้รับการพิจารณาโดยเร็ว
อืม
เราก็มีหลายครั้งนะครับที่ลูกความผมเนี่ยไม่ได้รับการประกันตัว แต่ หลักสู้เนี่ยผมไม่เอาหัวพุ่งเข้าชน
อืม
ผมใช้หลักกฎหมายปกครองกฎหมายมหาชนกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยผมหยิบไปสู้เยอะนะฮะ
อืม
สู้จนขนาดสามารถที่จะยกข้อหากบฏ
ครับ
การตั้งคดีผู้ก่อการร้ายล่าสุดนี่นะฮะมีหลายคนนะฮะศาลยกไปแล้วนะฮะ
ฮะ
พลเอกปฐมพงศ์ถูกตั้งข้อหาเป็นผู้ก่อการร้ายสากลเป็นนายทหาร
อืม ฮะ
รับราชการมา
ครับเป็นพลเอกเลย
สนองพระเดชพระคุณมาเป็นพลเอก
ครับ
นะอัตราจอมพลพิเศษ
อืม
วันหนึ่งต้องข้อหาเป็นผู้ก่อการร้าย เราก็บอกได้ไง
ฮะ
เราก็นำสืบต่อศาลในที่สุดศาลก็ยกคดีผู้ก่อการร้ายไป
ครับคุณอานนท์เอารัฐธรรมนูญไปสู้หรือเปล่าครับได้เรียกร้องข้อกฎหมายทั้งหลายในทางเทคนิค
เออ
สู้กันหรือเปล่าฮะ
สู้กันทุกเม็ดฮะสู้กันทุกเม็ด
แล้วทำไมสู้ไม่ได้ฮะ
ผมตั้งข้อสังเกตอย่างเงี้ยเป็นเคสของพี่จตุพรนะฮะ
ครับ
ไต่สวนวันที่เก้า
อืม
ยุบสภามีผลวันที่สิบ
ครับ
ศาลนัดอ่านคำพิพากษาวันนี้วันที่สิบสอง
อืม
ทั้งๆที่รู้ว่าถ้าอ่านวันนี้เนี่ยถ้าจำคุกเนี่ยจำฟรีห้าวันนะฮะ
ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารเนี่ยหยุด
อืม
สิทธิเนี่ยห้าวันเนี่ยที่โดนขังไปไปแล้วไม่รู้ว่าจะได้รับการประกันตัวในวันพุธหรือไม่เนี่ยฮะ
ครับ
อย่างเงี้ยฮะเราจะให้คนแสดงคิดยังไงฮะ
อืม
คือเลือกที่จะยุบสภาก่อนที่จะมี ก่อนที่จะอ่านคำสั่งถอนประกันแกนนำเนี่ยเพียงสองวัน
ครับ อืม ครับ
นะฮะแล้ววันนี้ก็ตรงกับวันทำการวันสุดท้าย
อืม
อย่างเงี้ยฮะ ผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้นะฮะของเคสของพี่จตุพรแล้วก็ศาลไม่ได้ห้ามขึ้นเวทีนะฮะแกนนำแสดงศาลห้ามไปยุยงปลุกปั่นนะฮะ
ครับ ที่ปราศัยอยู่นี่ถือว่ายุยงปลุกปั่นหรือยังฮะ
แล้ว การ การที่เขาไปเรียกร้องให้รัฐบาลรับผิดชอบกับคนที่ตายไปเก้าสิบ เก้าสิบสามศพเนี่ยมันมันปลุกปั่นตรงไหนฮะ
ครับ
การที่รัฐการที่พี่น้องเสื้อแดงไปชุมนุมกันเป็นหมื่นนะฮะ
อืม
แล้วมีแกนนำไปพูดบอกว่าเนี่ยมีการฆ่าเสื้อแดงเรียกร้องให้มีการชดเชยก็ดีมีการเอาผู้กระทำความผิดลงโทษมันเป็นการปลุกปั่นตรงไหน
ครับ
ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมฮะยังไม่จบนะฮะกำลังเร้าใจฮะต้องมาคุยกันต่อวันพรุ่งนี้กับตอบโจทย์ครับทนายความเหลืองและแดงยังอยู่กับเราครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมพินโยไตรสุริยธรรมาลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกลับมา